สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับมิสเตอร์จานะครับ ร้านจาออดิโอขายเครื่องเสียงมือสอง อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามรับชมสินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับ ร้านจาออดิโอนะครับ ตั้งอยู่สนามหลวงสอง ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาซอยเก้านะครับ สนใจรายการสินค้าก็มาทดลองฟังได้เสาร์อาทิตย์นะครับ เปิดตั้งแต่ แปดโมงถึงบ่ายสามโดยประมาณนะครับ โทรติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด ห้า สอง หก ศูนย์ สอง หรือแอดไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด ห้า สอง หก ศูนย์ สอง นะครับ ขอดูรูปเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆได้นะครับ ก็สัปดาห์นี้เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับ มีสายเข้ามาบ้างนะครับ รายการแรกก็เป็นสายลำโพงนะครับของ Audio Quest นะครับ ท้ายสี่ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ Audio Quest ท้ายสี่นะครับ ความยาวอยู่ สองเมตรครึ่งต่อข้างนะครับ พร้อมหัว ซี เอ็ม ซี นะครับ โรแบบโรเดียมนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สามพันสองร้อย นะครับ สองเมตรครึ่งนะครับ Audio Quest อีกหนึ่งตัวก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ของ Audio Quest นะครับ ตัวนี้ยาว สองเมตรครึ่งเช่นกันนะครับ พร้อมหัวปากฉลาม ซี เอ็ม ซี นะครับ แบบชุบทอง หนึ่งพันสี่ร้อย รวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งรุ่นก็เป็นของจากแบรนด์ Canare นะครับ รุ่นใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็น สี่ เอส สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ เป็น Made in Japan นะครับ สี่ เอส สิบเอ็ด ขนาด สี่ คอนะครับ ทำเป็นซิงเกิลพร้อมหัวปากฉลาม ซี เอ็ม ซี นะครับ ความยาว สองเมตรครึ่งนะครับ เบอร์ใหญ่นะครับ เส้นเบอร์เริ่มเลยครับ นี่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สองเมตรครึ่งนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ สาย อาร์ ซี เอ นะครับ หัว เอ็กซ์ แอล โอ ของ Monster นะครับ ความยาว หนึ่งจุดสอง นะครับ ชุดนี้ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับ อีกหนึ่งชุดสีเขียวนี่ก็ หนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับ ส่วนสีขาวครีมนะครับ เป็นหัวล็อกนะครับ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ เอ็กซ์ แอล โอ นะครับ หัว เอ็กซ์ แอล โอ ยาว หนึ่งเมตรนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ มีสองแบบนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ นี่นะครับ แบบหุ้มกับไม่หุ้มนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ ความยาว หนึ่งเมตร หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ชุดละนะครับ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย สายซับวูเฟอร์นะครับ ความยาวสามเมตรนะครับหนึ่งออกสองจากแบรนด์แคนาดานะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ อีกหนึ่งชุดก็หนึ่งออกหนึ่งเช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์จากแคนาดานะครับ ความยาวสามเมตรนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ เดี๋ยวมาชมแอมที่เข้ามาใหม่นะครับ มีทั้งแอมดูหนังแล้วก็แอมฟังเพลงครับ มาเริ่มจากฟังเพลง ตัวนี้ก็เป็น เอ็น เอ ดี นะครับ ซี สามสองศูนย์ บี อี นะครับ การใช้งาน เดิมๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับกำลังขับอยู่ สี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ไม่มีรีโมทมานะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สภาพสวยเลยครับ ขับ สี่สิบ วัตต์ต่อข้างนะครับ ใช้งานไฟบ้านเรา ส่วนแอมดูหนังก็ มี Yamaha นะครับ เป็น เอ วี อาร์ รุ่นกลางๆนะครับ อาร์ เอ็กซ์ วี เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ มาครบสภาพสวยนะครับนี่นะครับ หน้าสวยๆ ตัวเครื่องสวยๆนะครับ สภาพใหม่มาก อุปกรณ์ครบนะครับ คู่มือ รีโมท ไมค์เซตเสียงนะครับ กล่องครบนะครับ ตัวนี้อยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ใช้งานไฟบ้านเรานะครับ แอมฟังเพลงเป็นเนมนะครับนี่นะครับ รุ่นนะครับ ห้า ไอ นะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ใช้ไฟบ้านเรานะครับ ของอังกฤษนะครับ พร้อมกล่องนะครับ สภาพสวยมีรีโมทให้นะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ Power Amp Magnet นะครับ สภาพสวย นี่นะครับ ด้านในก็ขยายจานบินเดิมๆนะครับ เดิมโรงงานนะครับ เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไปชมลำโพงที่เข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ ตัว เริ่มจากตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับ ตัวใหญ่นะครับ เป็น Wharfedale นะครับ Pacific Evolution สี่สิบ นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับ ตัวสูงแล้วก็ใหญ่มากนะครับ เป็นสีดำเงา Black Piano นะครับ สภาพ ไม่มีรอยนะครับ มีแค่ขนแมวบางๆนะครับกลวย Kevlar นะครับ ดอกเดิมๆ ด้านหลังก็เป็นแบบ ใบวายนะครับ jumper เดิม สไปซ์แปดตัวครบนะครับ นี่นะครับ มีสไปซ์มาให้ครบนะครับ ข้างละสี่ตัว หน้ากากครบนะครับ คู่นี้หมื่นเก้าพันเก้านะครับ มาชมแล้วก็ทดลองฟังได้ที่ร้านนะครับ ถัดมาเลยดีกว่านะครับ เป็น บี แอนด์ ดับเบิลยู นะครับ หกแปดห้า นะครับ รุ่นดอก หกจุดห้า นิ้วนะครับ นี่นะครับ บี แอนด์ ดับเบิลยู หกแปดห้า ลายไม้นะครับ ด้านหลังก็เป็น jumper เดิมนะครับ สภาพสวย หน้ากากครบนะครับ tweeter เดิมๆนะครับ สวยๆ ทั้งสองข้างนะครับ หกแปดห้านะครับ ขาย หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ มาดูหกแปดหกนะครับ ตัวเล็กลงมานะครับ ดอก ห้าจุดสองห้า นะครับ สีไม้ด้านหลังก็เป็นแบบ jumper เดิมนะครับ สภาพสวยเช่นกันนะครับ ดอกเดิมๆทั้งหมดนะครับ หน้ากากครบนะครับ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ บี เอ็น ดับเบิลยู หกแปดห้า นะครับ อ๋อ นี่สับสนนี่ครับ นี่คือ หก หกแปดหก นะครับ ตัวล่าง หกแปดห้า นะครับ ซีรีส์เล็ก ซีรีส์เล็กจะดอกใหญ่นะครับ ซีรีส์ใหญ่จะดอกเล็กนะครับ หกแปดห้า หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะ สับสนนะครับ คน คนขายก็สับสนนะครับตอนนี้ เห็นนะครับ เอาใหม่นะครับ ตัวล่าง หกแปดห้า นะครับ หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ ตัวบน หกแปดหก นะครับ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ตัวต่อมา นี่นะครับ ตัวแบบ high-end ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น K E F นะครับ คิดวันนะครับ เป็นวูฟเฟอร์ขนาด แปด นิ้วนะครับ ตู้ปิด ตัวตู้ก็ทำมาจากไม้จริงทั้งหมดนะครับ สภาพสวยนะครับ น่าสะสมอีกหนึ่งตัวนะครับ ฟังเพลงเสียงดีมากนะครับ มาทดลองฟังได้ครับ ก็ซื้อมาฟังอีกหนึ่งคู่นะครับ ขายได้ขายนะครับผม นี่นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังก็ทำเป็นแบบบานาน่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ของเดิมมันจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ ตัวหมุนตัวเล็กๆนะครับ ก็จัดการทำเป็นแบบ high-end ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นแบบบานาน่าเสียบนะครับ พร้อมใช้งาน หน้ากากครบนะครับ ไม่ขาดนะครับ นี่นะครับ หน้ากากของเขานะครับ เคฟคิสวันนะครับ วูฟเฟอร์ แปด นิ้ว ตู้ปิด สองทางนะครับ สภาพสวยๆนะครับ Made in England คู่นี้ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ มาทดลองฟังได้ที่ร้านนะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะ เป็นตัวพิเศษของ เอ็น เอส ที นะครับ ตั้งใจทำขึ้นมาสำหรับสายคาร์บอนนะครับ นี่นะครับ Kevlar สวยๆนะครับ ผู้เป็นลำโพงที่แปลกมากเลยนะครับ เป็นผมเคยเห็นแต่งานคาร์บอนหรือ Kevlar นี้จะอยู่ในของแต่งรถนะครับ แต่วันนี้มาอยู่ที่ลำโพงนะครับ นี่นะครับ ตัวพิเศษของ เอ็น เอส ที ซี สาม นะครับ กล่องอุปกรณ์ครบนะครับ ยกกล่องนะครับ สภาพสวย หน้ากากครบ ถุงผ้าครบนะครับ นี่นะครับ ให้ดูกันแบบชัดๆนะครับ จัดไปนะครับ เอ็น เอส ที ซี สาม กับราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวไปชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับ ประกันเหลือ สี่ ปีเต็มนะครับ เจ้าของเดิมใช้งานน้อยมาก สภาพตัวตู้ไม่มีตำหนินะครับ กับลำโพงในจินตนาการนะครับ Imagine บี ห้าสิบ นะครับ กล่องอุปกรณ์คู่มือถุงผ้าหน้ากากครบนะครับ เนี่ยมีกล่องให้ครบนะครับ สภาพตัวตู้ไม่มีตำหนินะครับ สวยนะครับ แถมยุงอีกหนึ่งตัวเช่นเดิมนะครับ นี่นะครับ ชัดๆนะครับ สภาพสวยพร้อมประกันกับราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มาชมด้านในกันบ้างนะครับ ก็มีมอนิเตอร์นะครับ เข้ามาอีกหนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น มอนิเตอร์ อาร์ เอ็กซ์ สอง นะครับ สภาพสวยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ คู่นี้ขายอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ มีหน้ากากให้ครบนะครับ ส่วนคลิป ก็เป็นลำโพงตั้งพื้น หกจุดห้า นิ้วนะครับ แหลมฮอน พร้อมกล่องนะครับ คลิปจะมีกล่องให้นะครับ นี่ครับ สภาพสวยเลยนะครับ ตัวตู้ลึกแล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็น port แบบเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นช่องลมแบบเหลี่ยม ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นนะครับ อาร์ หกหนึ่งศูนย์ เอฟ นะครับ อาร์ หกหนึ่งศูนย์ เอฟ สภาพสวยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ มีกล่องให้นะครับ มอนิเตอร์ก็ด้านหลังจะเป็นแบบ bi-wire นะครับ jumper เป็นของเบลเด้นนะครับ คู่นี้ก็ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ สภาพสวยนะครับ วูฟเฟอร์ ขนาด แปด นิ้วนะครับ อาร์ เอ็กซ์ สอง Silver อาร์ เอ็กซ์ สอง นะครับ หรือจะเป็นเครื่องเล่นแผ่นนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ Pioneer รุ่นใหญ่นะครับ เป็นแบบ Direct แล้วนะครับผม มาชมซับวูฟเฟอร์กันบ้างนะครับ ก็เป็นจากแบรนด์คลิปนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เป็น คลิปซับหนึ่งศูนย์นะครับ ตู้สภาพสวยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวเครื่องดอกเดิมๆนะครับ ยิง port ออกจากด้านหลังนะครับ รูใหญ่มากนะครับ เนี่ยครับรูเบอร์เริ่มนะครับ sub สิบนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็ เป็นแบรนด์ จากอเมริกานะครับ เอ เอ ดี นะครับสิบนิ้วนะครับ สภาพตู้สวยนะครับใช้งานไฟบ้านเรานะครับ ตัวนี้ก็ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนคลิป หนึ่งสองศูนย์ เอส ดับเบิลยู ก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับประกันมีให้นะครับหนึ่งปีนะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับยกกล่องนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ซับอีกหนึ่งตัวก็เป็น Modern Shot นะครับ สิบนิ้วนะครับ ห้าพันเก้าร้อย นะครับหน้ากากครบเดี๋ยวไปชมลำโพงชุด home theater นะครับมีมาห้าตัวของ Jamo นะครับเดนมาร์ก ตัวนี้ก็เป็นตั้งพื้นนะครับมีเบสขนาดแปดนิ้วฝังอยู่ด้านข้างนะครับนี่นะครับสองตัวเลยนะครับ เป็น เอส หกศูนย์หก นะครับ Jamo เอส หกศูนย์หก มาครบห้าตัวนะครับ สภาพตู้สวยนะครับหน้ากากครบขาไม่หักนะครับ ดอกเดิมๆนะครับดังปกติทุกดอกนะครับ มีตำหนิอยู่ สี่ดอกนี้นะครับนี่นะครับต้องเปลี่ยนขอบนะครับ ขอบหมดอายุนะครับเป็นขอบยางนะครับ ส่วนซับวูเฟอร์ กับ center surround ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มีคู่หน้านะครับต้องเปลี่ยนขอบ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สี่ แปด ห้า สอง หก ศูนย์ สอง หรือ add ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด ห้า สอง หก ศูนย์ สอง นะครับ ร้านจาออดิโอก็เปิดเสาร์อาทิตย์นะครับที่ตลาดสนามหลวงสองถนนเลียบคลองทวีวัฒนาซอยเก้านะครับ มาทดลองฟังกันได้ที่ร้านนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมิสเตอร์จาด้วยนะครับ